เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมหลายคนคงจะรู้จักผมอยู่แล้วนะครับผมว่านั่นคือช่อง Ananmoney นะครับผมแต่วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับผมจากเอิร์นนะครับผมจากช่องเอิร์นรีวิวนะครับผมมาพูดคุยถึงเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเรารู้จักกันนะครับผมในส่วนของเช้านี้นะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเราอยู่ในบิตตูนดาวเหมือนกันนะครับเอิร์นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอิร์นแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมเอิ้นนะครับก็คือมาทำเพจรีวิวเกี่ยวกับพวกสินค้าไอทีแล้วก็พวกเทคโนโลยีใหม่ๆ gadget ที่เพิ่งออกใหม่อะไรแบบนี้ครับมาอัปเดตข่าวสารกันให้คนแบบติดตามอะไรประมาณนี้ครับ
ไปดูได้นะครับผมมันมี Gadget ล้ำๆเยอะๆมากเลยนะครับผมบอกเลย
ครับก็คือตัวเพจก็จะเป็นเพจ Facebook @เอิ้นรีวิวเนี่ยครับ
ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเอิ้นนั้นอยู่ในบิตูนดาวกับเรานะครับผมมาระยะใหญ่ๆแล้วนะครับผมแล้วแบบว่าเป็นต้องบอกสังคมบิตูนดาวเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับเพราะกิจกรรมเยอะมากจนแทบจะเรียกว่าอย่างอื่นไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
ใช่ครับกิจกรรมเยอะมากมีทุกวันเลยครับ
พูดถึงวันนี้เอิ้นจะมารีวิวให้เราดูหน่อยครับผม
เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำตัวเว็บที่จีนเขาใช้ระดมทุนพวกสินค้า gadget ใหม่ๆกันครับแล้วก็สินค้าบางตัวที่แบบกำลังระดมทุนตอนนี้มีอะไรบ้างอะไรแบบนี้ครับ
โอ้อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแปลกใหม่มากนะครับผมที่แบบไปเห็นมาเพราะว่าอาจจะเรียกว่า ดีจ้า สวัสดีครับแมน ค่อนข้างแปลกใหม่นะเพราะว่าปกติผมใช้ตัว Kickstarter นะครับผมแต่ไม่เคยรู้จักเลยนะครับผมว่าเอ้ยเว็บจีนมีด้วยว่ะ
ใช่ของ Kickstarter ผมก็เคยไประดมทุนอยู่เหมือนกันครับแต่แบบบางทีก็แบบมันรอนานมากจนแบบข้ามปีจนบางทีก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะมาสักทีอะไรครับแต่ว่าของจีนเนี่ยมันดีมากตรงที่แบบว่า เขาเหมือนเขาไม่ได้แบบมาระดมทุนเพื่อเอาไปทำเหมือนเขาเอามาแค่มาโปรโมทแต่ว่าเขาทำเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือเราระดมทุนเสร็จจบปุ๊บก็แทบจะพร้อมจัดส่งเลยทันทีเลยครับ
โหมันเจ๋งมากนะผมว่าเพราะแบบว่าเฮ้ย Kickstarter อ่ะหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับมันคือเว็บระดมทุนของฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกานะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ย ระดมทุนไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นของให้เรานะครับผมหรือบางทีอาจจะ refund กลับมานะครับผมซึ่ง ส่วนใหญ่ผมไปลงเกมนะแล้วเกมบางทีมันก็ไม่ success อ่ะมันไม่เต็มยอดนะครับผมมันก็เลยแบบเหมือนกับบางทีก็ refund บางทีก็ไม่ได้คืนกลับมานะครับผมก็ รู้สึกเซ็งๆหน่อยนะครับ
ใช่แบบของก็เหมือนกันแบบเห็นแล้วอยากได้แล้วก็แบบจ่ายเงินไปแล้วก็ต้องรอต้องไม่มีกำหนดเมื่อไหร่มันจะมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบแอบเซ็งเหมือนกันเวลาไประดมทุน
ม หน้าเว็บเป็นยังไงอะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นชื่อเว็บเสี่ยวมี่ยูพินนะครับก็คือเป็นของยี่ห้อของแบรนด์เสี่ยวมี่เนี่ยครับเขาทำเป็นเว็บระดมทุนขึ้นมาให้แบบแบรนด์จีนต่างๆเอาของมา
อืม
ลงระดมทุนโปรโมทมาขายอะครับคล้ายๆเหมือนเป็น Lazada เลยนะครับก็คือจะมีหลายๆยี่ห้อมา ลงขายอยู่ในเว็บนี้ โดยที่แบบแบรนด์เขาก็จะคัดมาหน่อยไม่แบบใครก็ได้เอามาลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮ
มันก็จะของก็จะค่อนข้างมีคุณภาพ
โอ้โฮ
ถ้าเราอยากเข้ามาดูก็ที่เว็บ xiaomiyupin.com เนี่ยครับแล้วก็ถ้าจะดูสินค้าระดมทุนก็มาตรงไอ้ตะกร้าถุงดำๆเนี่ยครับมันก็จะมี
อืม
เข้าไปก็จะเป็นพวกสินค้าที่กำลังระดมทุนตอนนี้หรือว่าที่เพิ่งจบไปแล้วอะไรมันก็จะขึ้นมา ก็จะมีแบบ
พูดถึงว่าอยากรู้จังเลยครับไอ้สินค้าระดมทุนเนี่ยที่มันระดมทุนเนี่ยคือผมพอเข้าใจระบบมันแต่ ถ้ามันเป็นของจีนเนี่ยเราต้องใช้เงินหยวนแล้วก็ตัว WeChat ด้วยหรือเปล่าครับผมหรือว่าอย่างอื่นในการที่จะ
เราสามารถ เราต้องใช้พวก cargo จีนที่เขาแบบชิปปิ้งเข้ามาครับ
อืม
ก็คือเราก็สั่งของแล้วก็ไปลง cargo แล้วเขาก็จะชิปปิ้งมาที่ไทยต่ออีกทีหนึ่งแบบนี้ครับ
อืม
ก็คือเขาจะไม่ได้ส่งมาไทยโดยตรง
มีที่ไหนแนะนำเป็นพิเศษไหมครับผมเผื่อจะได้บอกต่อกันไปครับ
ที่ถ้าง่ายๆก็จะมีของพวก TCAT Cargo อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเขาก็จะเจ้าใหญ่อยู่ก็จะใช้ระบบเขาก็โอเคดีเลยครับ
อือฮึ อืมก็สำหรับใครที่อยากจะลอง ลงไปใน Kickstarter ของจีนนะครับผมก็มี Precast นะครับผมที่น่าสนใจนะครับผมลองดูได้
ใช่ครับอันนี้ก็แบบเป็นรายการที่แบบกำลังระดมทุนตอนนี้เลยอันนี้แบบเพิ่งอาจจะเพิ่งมา มีระดมทุนไป 34% แล้วอันนี้ เหลืออีกแค่19ชั่วโมงจะจบแล้วนะครับก็ระดมทุนไปทะลุไป130 163%แล้วก็ เกินที่เขาคาดไว้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ 43% ส่วนพวกนี้ที่แบบกำลังจะมาเร็วๆนี้จะมีพวกของที่แบบ ดูล้ำๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม พูดถึงว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยครับผมที่เอิ้นบอกว่าเฮ้ยมันระดมทุนเสร็จปุ๊บมันมาเร็วเนี่ยมันเร็วขนาดไหนอะครับผม
มันอย่างตัว นี้นะครับ เนี่ยผมกดเข้าไปดู ไอตัวเครื่องนวดคอเนี่ยครับเขาจะบอกของ แปลเป็นไทยง่ายๆให้อ่านกันได้นะครับ ก็อย่างอันเนี้ยเขา ระดมทุนอีกเหลืออีก1วันก็คือปิดวันที่28ใช่ไหมครับแต่ไอ้
อืม
วันจัดส่งเขาก็คือ28มกราก็คือแค่เดือนเดียวครับเขาก็แบบ
โอ้โฮ
พร้อมส่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮๆเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ นี่เร็วกว่า Kickstarter เป็นแบบเป็น10เท่า100เท่าเลยนะ
ใช่คือแบบเรารอไม่นาน
โอ้
แถมแบบบางอันมาระดมทุนแต่ว่ามี list มีรีวิวส่งให้แบบ บล็อกเกอร์ที่จีนรีวิวแล้วเรียบร้อยแล้วอีกต่างหากคือแบบมันเสร็จแล้วแน่ๆเราระดมทุนแล้วเราได้ของชัวร์อะไรเงี้ยเวลาเรา
อืม โอ้อันนี้
เท่าที่ผม สั่งมาแบบหลายปีนะครับมันไม่เคยมีอันไหนไม่สำเร็จเลยนะครับก็คือมันแทบจะสำเร็จทั้งหมดเลยครับ
ครับผม โอ้ แสดงว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นส่วนที่เราสามารถเข้าไปดูได้และได้ประโยชน์จากมันด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับ
อืมจริงๆๆ
เราก็มาอ่านตามติดตามเทคโนโลยีอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับแบบเราไม่ได้สั่งอะไรครับเพราะมันก็จะมีของแบบ พวกระดมทุนมันก็จะมักจะเป็นอะไรล้ำๆอะไรอย่างงี้ครับ
อืม โอ้เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะอันนี้เจ๋งเลย
ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะมาดูในนี้ครับแล้วก็แปลเอามาลงเพจ ว่าแบบมาอัปเดตให้คนสนใจกันหรือแบบบางคนแบบ
อืม
เขาสั่งไม่เป็นก็แบบก็ฝากทางเพจผมสั่งอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันครับ
อืม
ก็จะมาอัปเดตกัน
โอ้แต่รู้สึกเหมือนถูกใจวัยรุ่นปวดคอแล้วนะ <chuckles>
<chuckles> มาดูอันที่แบบคนสนใจเยอะๆครับก็คือ
เออ
มันจะเป็นปกติเครื่องพ่นกลิ่นหอมครับมันก็จะแบบในไทยขายกันก็จะเป็นแบบพวก พ่นอโรมาที่เป็นใส่น้ำแล้วก็หยดน้ำมันหอมอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยของ
อา
อันนี้เป็นของยี่ห้อเสี่ยวมี่เองเลยเขาทำมาระดมทุน มันจะ เป็นประมาณว่าเป็นเครื่อง เราไม่ต้องใช้น้ำอะครับมันจะเป็นเครื่องพ่นแบบเนี้ยแล้วก็
อืม
เราเสียบปลั๊กเฉยๆเอ๊ยไม่ต้องเสียบปลั๊กด้วยครับมันมีแบตในตัว แล้วข้างในเนี่ยมันก็จะมีน้ำหอม3กลิ่นอยู่
โอ้
เป็นหลอดเหมือนประมาณหลอด refill 3อันนะครับ3ตลับ
อืม
เสร็จแล้วเราก็ เนี่ยมันก็จะมีบอกว่า3อันมีอะไรบ้างอันแรกก็จะเป็นประมาณแบบกลิ่นเกรปฟรุตสดชื่นสดชื่นอะไรแบบนี้ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ พวกชาผสมมะลิอะไรเน้นแบบว่าเพิ่มสมาธิเวลาเราทำงานอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบ เบอร์กามอต ลาเวนเดอร์แบบช่วยผ่อนคลาย แต่ว่า ความพิเศษของมันก็คือแบบเราแทนที่เราจะเลือกกลิ่นใดกลิ่นหนึ่งปล่อยออกมาใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ตัวเครื่องนี้ เราสามารถต่อกับแอปมือถือแล้วก็ เดี๋ยวผมเอารูปนี่แล้วก็
โอ้
สามารถปรับได้เลยว่าจะให้น้ำหอมอันไหนเนี่ยออกมากี่ระดับตั้งแต่1ถึง10อย่างเงี้ยครับ ก็คือ
โอ้
3อันอันละ1ถึง10รวม combination กันก็แบบออกมาได้ประมาณแบบ1,033แบบโดยที่แบบในเครื่องเดียวแบบเนี้ยครับแล้วก็เลือกได้ว่าอยากได้กลิ่นแบบไหนอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะแบบ
อืม
แล้วก็สามารถเซตไฟสีได้ด้วยแบบ16ล้านสีว่าเราอยากให้มันเป็นสีไหนตาม mood ที่เราต้องการที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
ใช่ ก็จะน่าสนใจแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยเพิ่งมาเจอแบบที่นี่ที่แรกเลยครับ อันนี้เป็นหลอด
อืม
refill ที่แบบหมดแล้วก็สั่งหลอดมาเปลี่ยน แล้วก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องอะไรครับ ก็ ตัว Xiaomi เองเขาก็จะมีแอป Mi Home ก็คือใช้ควบคุมอุปกรณ์พวก smart gadget ในบ้านนะครับมันก็สามารถตั้งได้แบบ ตอนกี่โมงให้เป็นกลิ่นนึงตอนกี่โมงออกอีกกลิ่นนึงอะไรแบบนี้ครับอัตโนมัติได้เลย ต่อผ่านแอป
โอ้ โอ้ โหไอเดียล้ำมาก
ใช่แล้วก็แบบเอามา combo สมมติเรามีหลายเครื่องอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถแบบเซตให้มัน เครื่องนึงเป็นกลิ่นนึงหรือว่า เวลาเราเปิดหน้าต่างแล้วมีเซ็นเซอร์ที่หน้าต่างอย่างเงี้ยครับถ้าเปิดหน้าต่างปุ๊บให้ปิดเครื่องอัตโนมัติถ้าปิดแล้วค่อยเปิดเครื่องอะไรประมาณนี้ก็ตั้งได้หมดเลยในแอป
อืม
Mi Home เขาว่า ตัวแพ็กเกจก็จะมาแบบสวยงามของ แนวมินิมอลมินิมอลหน่อยของตามสไตล์ Xiaomi เขา
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวที่เอามาแปะลงเพจไว้อยู่เหมือนกันว่าแบบ ชอบกินแนวไหนก็ผสมเองได้เลยอะไรประมาณนี้ครับก็ เป็นเครื่องพ่นน้ำหอมที่แบบ สามารถปรับกลิ่นเองได้เอามาผสมเองได้เลยว่าเราชอบโทนไหนมากมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้
โอ้เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะนี่เจ๋ง
ครับ ก็มีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็อันตัววัยรุ่นปวดคอเนี่ยครับ เป็นเพิ่งจะลงไปเมื่อวานนี้เองครับ มันจะเป็นเครื่องคอครับ
อืม
ถ้ารุ่นก่อนๆที่เราอาจจะเคยเห็นกันมันจะเป็นแบบ ใส่แล้วตรงนี้มันจะเป็นไฟฟ้าช็อตเบาๆนวดใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ตัวรุ่นนี้
ว้า
มันจะไม่ได้เป็นไฟฟ้ามันจะเป็น ใช้การสั่นแทนอันนี้มีคลิปให้ดูด้วย
อ๋อ
ลองดู
โอ้โอ
เนี่ยมันก็จะสั่นที่คอแบบนี้เลยเวลาเราใส่
้
อันนี้ผมก็สั่งมาครับเดี๋ยวพอได้เลยก็จะมารีวิวลงในเพจอีกทีนึง
อ๋อเดี๋ยวผมต้องไปดูแล้วน่าสนใจน่าสนใจ
คือ นอกจากนั้นแล้วก็แบบฟังเพลงได้ด้วยนะครับมันมีลำโพงในตัว
อืม
แล้วก็ต่อบลูทูธกับมือถือแล้วก็แบบฟังเพลงไปนวดไปชิลๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเออครบครบดี เออ โหเจ๋ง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  ดูเกิดความอยากขึ้นกันนะ <chuckles>
ใช่
เฮ้ยรู้สึกคอปวดกะทันหัน <chuckles>
แล้วข้อดีของการระดมทุนก็คือมันที่เราแบบ เหมือนทั้งยุโรปก็มีอะไรเงี้ยคือมันก็จะเป็นโปรโมชั่นที่แบบถูกกว่าตอนขายจริงเลยครับ
อืม
เราก็แบบได้ราคาพิเศษกว่าตอนที่เขาแบบ หลังเขาวางขายแล้ว
อืม
อันนี้มันจะปรับมีโหมดปรับได้4แบบมีแบบนวด ปกติ แล้วก็แบบนวด มีทำความร้อนแบบเหมือนประคบร้อนไปด้วยอะไรแบบนี้ครับแล้วก็อีกอันนึงก็เจ๋งมากคือแบบมันสามารถนวดตามจังหวะเพลงได้ด้วยอะแบบถ้าเราฟังเพลงไปแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธไปเงี้ย มันสามารถที่จะสั่นตามเพลงได้หรือว่าเราไปเล่นเกมแบบเพิ่มความสนุกในการเล่นก็ได้มันจะ มี feedback มาสั่นๆตรงคออะไรเงี้ยครับตามจังหวะ
โอ้ สุดยอด
นี่ก็เป็นแบบว่าบอกว่ามันมีชิป ฟังเพลงได้
โอ้พอมันเห็นเทคโนโลยีหลายๆอย่างแล้วมันแบบเออว่ะโลกเรามันไปเร็วมากนะครับเนี่ย
ใช่ครับแบบของจีนก็แบบเขามีทรัพยากรพร้อมทุกอย่างเลยแบบทั้งโรงงานผลิตทั้งเทคโนโลยีอะไรก็คือเขาแทบจะระดมทุนแล้วก็แป๊บเดียวเสร็จเลยไม่เหมือนกับ Kickstarter ที่แบบเขาระดมทุนเสร็จเขาก็ต้องไปจ้างทางจีนผลิตอีกทีนึงมันก็เลยจะช้าอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะมีสองตัวนี้ที่แบบ กำลังระดมทุนอยู่แล้วก็น่าสนใจที่ผมเอามาแปลในเพจครับ
อืม โอ้สุดยอดสุดยอดจริง
ไอตัวต่อไปที่ผมมาน่าสนใจมันยังกำลังจะมาก็มีเนี่ยแปรงสีฟันไฟฟ้าที่มันมีจอตรงนี้ด้วยยังไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเหมือนกันครับ
ๆหือ
ต้องรอรายละเอียด
โอ้มีจอ
อีก48อีก43ชั่วโมงจะออกเริ่มระดมทุนแล้วก็จะกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ดูล้ำอยู่เหมือนกันเป็นแบบกระจกที่แบบมีหน้าจอสำหรับให้เราออกกำลังกายตามอะไรประมาณนี้ครับมี AI อะไรสักอย่าง
เฮ้ยโอ้โฮ เทคโนโลยีมันไปไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยแบบ
ใช่มัน
พอเรามาลองเห็นของเพื่อนบ้านเราจริงๆคือเพื่อนบ้านเลยนะมันอยู่ติดกันเลยนะครับผมใกล้ๆกันเลยแต่แบบว่าเฮ้ยทำไมเรารู้สึกว่าเราพัฒนาช้ากว่าเขาวะ
ใช่เราเหมือนเทคโนโลยีแบบว่าเราไม่ค่อยมีอะไร ของเราเองเท่าไหร่ก็ต้องไปจ้างเขาผลิตอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ของเราก็เก่งเยอะนะแต่เหมือนกับไม่ค่อยเหมือนกับส่งเสริมอะเนาะก็ว่ากันไป <chuckles>
ใช่แบบ มันก็จะคนละแนวกัน ของเราก็อาจจะแบบ พวกซอฟต์แวร์พวกอะไรอย่างนี้เราก็เก่งๆก็มีแต่ว่าถ้าพวกฮาร์ดแวร์อะไรเงี้ยเราก็ยังต้องพึ่งทางจีนอยู่พอสมควรก็ต้องสั่งชิปจากเขาอะไรแบบนี้ครับ
อืม อุ๊ยเจ๋งแฮะเจ๋งแฮะ
ก็ หรือว่าถ้าเราไม่ได้ดูตัวระดมทุนนี้ครับเราก็จะดูสินค้าใหม่แล้วก็มากดตรง new ตรงนี้ก็ได้ก็จะมีพวกสินค้าใหม่ๆที่แบบเขาวางขายแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นลำโพงเป็นมันมีขายแทบทุกอย่างนะครับแบบสร้อยทองอะไรอย่างนี้ก็มีเป็นของแบบเครื่องประดับอะไรประมาณนี้ครับนาฬิกามือถือมีหมดเลย
โอ้โฮ
ของกินก็มีนะแบบผลไม้ชาอะไรประมาณนี้แต่ว่าผลไม้เราก็ซื้อที่บ้านแถวแถวบ้านเราก็น่าจะสะดวกกว่าชิปปิ้งมาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็สนใจอยู่เหมือนกันเป็น ผ้าปูที่นอนที่แบบว่าทำความอุ่นได้
โอ้ <chuckles>
คือของเจ้าอื่นเนี่ยมันจะแบบ มันจะมีขดลวดอะไรสักอย่างที่อยู่ข้างในเนี้ยแล้วแบบเวลานอนก็จะรู้สึกแข็งๆไม่สะดวกแล้วก็แบบรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยที่แบบต้องเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าระหว่างนอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อา
ตัวเนี้ยเขาจะแยกส่วนมีเป็นเครื่องเล็กๆวางอยู่ตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเพิ่งจะดูมาเช้านี้ เนี่ยครับมันจะเป็นเครื่องที่แบบต้มน้ำให้มัน
อ๋อ
อุ่นอยู่แค่ตรงนี้แล้วก็ ที่เหลือก็จะไม่มีไฟฟ้าแล้วเขาก็จะปล่อยน้ำอุ่นผ่านท่อสายยางมาเนี่ยครับ แล้วก็
อ๋อ
ส่งเข้ามาที่ ข้างในผ้าที่ปูเนี่ย วนไปวนมาแล้วก็วนกลับมาที่เครื่องแล้วก็ทำความอุ่นแล้วก็ส่งกลับไปใหม่มันก็จะแบบ อุ่นอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็ ควบคุมอุณหภูมิของน้ำได้ตั้งแต่ 20-60 องศา เขาก็จะแบบ
โอ้โฮ
การันตีว่าปลอดภัยมันไม่มีไฟฟ้าอยู่ใกล้ตัวเราอะไรแบบนี้ครับ
อย่างน้อยถ้าจะโดนก็โดนน้ำลวกแค่นี้ <chuckles>
ใช่มันก็มีอุณหภูมิแค่60ก็จะไม่ร้อนขนาดนั้นเลย
อืม
แต่อันนี้
โอ้ดีเว้ยดีเว้ยเออแล้วมันเออไรฝุ่น
ใช่แล้วก็ ช่วยฆ่าไรฝุ่นนี้ได้ด้วย
เออเว้ยดีว่ะ
ถ้าอย่างตัวนี้ต่อแอปได้ด้วยแล้วก็ต่อแอปสั่งว่าแบบปรับอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องระดมทุนก็คือถ้าเราจะซื้อก็เขาก็พร้อมส่งมาได้เลย
อืม โอ้ในครั้งนี้เนี่ยเราได้รับเทคโนโลยีอันเต็มอิ่มพอสมควรเลยนะครับผมจากเอิร์นมานะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถเข้าไปดูในเพจของเอิร์นรีวิวได้นะครับผมว่ามีอะไรอีกเยอะแน่นอนนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับผม
นะครับก็เดี๋ยวจะทยอยเอามาแปลลงให้แบบอัปเดตกันเรื่อยๆในหน้าเพจครับ
เออผมเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปผมอยากรู้จังไอ้กระต่ายนี่คืออะไรอ่ะ
กระต่ายผมว่าน่าจะเป็นเหล้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเขาจะแบบ
อ๋อ
เวลาขึ้นปีใหม่เขาจะมีแต่ละปีเป็นเหล้าผมเห็นเขาแบบซื้อเป็นของฝากกันที่จีนนะครับ
อ๋อ เฮ้ยเจ๋งว่ะไอเดียดีเว้ยเฮ้ย
อย่างเหล้านี่ก็เอามาระดมทุนเหมือนกันนะ เนี่ย ครับ ทะลุ 112%แล้ว
อืม
เป็นไวน์ เป็นเซตไวน์ครับ
อืม ปีกระต่าย เฮ้ยเจ๋งเว้ยเจ๋งเว้ยอันนี้เจ๋ง
สำหรับแบบซื้อแล้วก็เป็นของฝาก มีแบบเป็นเซตไวน์พร้อมแก้วอะไรแบบสำหรับเป็นของขวัญเลยครับ
โอ้ โอ้ดีจัง
ครับ น่ารักดีครับเหมาะเป็นของฝากของคนจีนสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนจากกันไปครับเอิญมีอะไรจะฝากถึง คนที่ติดตามเอิญมาไหมครับผม
อืมก็ ขอบคุณที่คอยติดตามครับเพราะว่า ก็แบบ มีคนคอยแบบกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อะไรให้ก็แบบมีรู้สึกแบบมีกำลังใจในการแบบ ทำเพจ เอาหาอะไรมาอัปเดตเรื่อยๆแบบจริงๆก็ทำแบบจากความชอบส่วนตัวครับแล้วก็พอเห็นมีคนสนใจเหมือนกับเรามาติดตามก็รู้สึกแบบสนุกดีแบบมีเพื่อนที่แบบชอบสิ่งที่เหมือนกับเราแบบ มาคอยติดตามมาคอมเมนต์มาไลค์ อะไรแบบนี้ครับ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับไปติดตามเอิญรีวิวได้นะครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าๆนะครับผมเราจะเชิญเอิญมาพูดคุยต่อเนื่องนะครับผมเท่าที่เอิญจะมีเวลาว่าง
ได้ครับเดี๋ยวมีอันไหนสินค้าใหม่ๆอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเอามาอัปเดตกันอีกครับ
ครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับผมมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับผมป้อมนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ